จะเลือก CPU เป็น AMD Ryzen บ้างนะครับ CPU ค่ายแดงบ้างนะครับ ดันขึ้นไปหน่อย โอเค อ่ะใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปสเปคนี้ก่อนนะครับ CPU แดงนะครับเป็น Ryzen ห้า นะครับผม Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับผม ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น หก core สิบสอง thread นะ แล้วก็ boost สูงสุดเนี่ย สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เป็น CPU ที่ ต้องบอกว่าตอนเปิดตัวนะ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ค่อนข้างขายดีมากนะ คนหาเยอะ นะครับ เพราะว่ารีวิวต่างๆเนี่ยก็บางทีผมก็เห็นว่ามันค่อนข้าง แรงจริงนะสำหรับการใช้งานแบบ ซิงเกิลนะครับ อย่างเช่นเล่นเกมอย่างเดียวนะ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ทำได้ดีนะ ในเรื่องของ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นตัว CPU ที่ขายดีประจำร้านตัวหนึ่งนะสำหรับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับหก core สอง thread นะครับ ราคาค่าตัว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ CPU Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดเดี๋ยวจะเลือก ขออนุญาตเลือกใช้ เอ่อ บอร์ดกลางๆแล้วกันนะ เป็น บี ห้า ห้า ศูนย์ แล้วกันนะครับ บี ห้า ห้า ศูนย์ อ๋อเดี๋ยวของหล่น <coughs> อ่ะ เลือกใช้เป็นแบรนด์ GIGABYTE นะครับสำหรับเมนบอร์ด เอ่อ บี ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช นะครับ อ่ะ บอร์ดตัวนี้นะครับผม แรมสี่แถวนะ รองรับรองรับกราฟิกการ์ดเป็น Gen สี่ แล้วนะครับ พี ซี ไอ Gen สี่ รวมถึงนะครับ M.2 นะครับผมช่อง M.2 เป็น Gen สี่ เช่นกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอโทษ Gen สี่ ป่ะวะ จานช่วยผมด้วย
หืม
มี Gen สี่วะตัวเนี้ย
มี Gen สี่
มี Gen สี่อะ
อืม
โอเค อ่ะ เห็นแล้ว โอเค อ่ะ SSD M.2 นะครับ สล็อตเป็น Duo นะครับ รับ Gen สี่ และ Gen สาม นะครับผม อ่า บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช นะครับ ใครที่ดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ย จะ คนผมเนี่ยจะค่อนข้างเลือกบอร์ดนะครับ ที่ต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะพัฒนาหรือว่าอัปเกรดในอนาคตได้ค่อนข้างกว้างกว่า นะครับ ผมจะเลือกบอร์ดที่ไม่ค่อย save งบมากเท่าไหร่นะ อย่างแรมเนี่ยผมผมก็จะเลือกค่อนข้างมีสี่แถวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ SSD เนี่ย บางตัวก็จะเน้นเป็น M.2 ไว้ สอง ช่องให้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครต้องการอัพในอนาคตนะครับ อ่า ผมก็เลือกตัวนี้ให้นะครับ บี ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช เท่าไหร่วะอาจารย์
สามพันห้าเก้าสิบ
อ่ะ บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช อืม แรมนะครับ แรมตัวนี้ผมใช้ PNY แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะด้นสดเพราะฉะนั้นผมไม่ได้คิดไว้ก่อนนะ <laughs> อ่ะ แรมเน้นเป็นแบรนด์ PNY เปิดไฟหน่อยจางนอกหน้าร้านไฟหน้าร้าน เฮ้ยทำไมกล้องหลุดอ่ะแบตหมดแล้ววะ
เรียบร้อยเกม ไม่หลุดนะ
จอไม่ติดนะ
จอย ยังไม่ติดเหรอเพื่อน
อ๋อโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไร
ลองกด info วะ
แต่เห็นอยู่นะเออกด info ดิ เออมาแล้ววะ แกล้งผมมันเนี่ย
กดอีกทีปะ
มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหลโอเคยังอยู่แม่ตกใจหมดเลย
มันมีโหมดแบบ สม็อปไง
โอเค อ่ะแรมนะครับเลือกเป็นแบรนด์ PNY นะครับ XLR8 Gaming นะครับผม RGB นะแรมเลือกใส่เป็น สิบหกจิกคูณสองแถวบัสสามพันหกร้อยนะครับ บัสสามพันหกร้อยนะ PNY XLR แปด Gaming RGB สิบหกกิก บัสสามพันหกร้อย สี่พันเก้าสิบ บาท SSD นะครับ ตัวนี้รับ Gen สี่ ขออนุญาตเลือก SSD Gen สี่ เลยนะครับ เปลี่ยนแบรนด์บ้างเมื่อกี้เราไป Samsung แล้วนะครับ เรามาที่ อ่ะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ Gen สี่ สิ ถอยกลับมาก่อน <laughs> ออรัส อืม ตึ๊ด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  ถูกไปอันนี้ อันนี้แล้วกัน อ่ะ ผมขอเลือกเป็น SSD นะครับ เลือกเป็น WD Black แล้วกันนะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่า เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี นะ มือไม้อ่อนแล้ววะ สงสัยต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> WD Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี นะครับ ถ้าต่อท้ายด้วย เอส อี เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เป็น Gen สี่ นะ Read Write Speed มันมากขึ้นกว่าตัวเดิมที่เป็นรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ นะ ใครที่ เป็นแฟนๆของ ดับเบิลยู ดี เนี่ย ก็อาจจะทราบกันนะครับผม จะเป็นรุ่นใหม่มานะ เป็น เอส อี ตัวนี้เป็น Gen สี่ นะครับ เป็น Gen สี่ ประกัน ห้า ปีนะ Read Write เนี่ยมัน สามพันหกร้อย นะครับ ก็สูงกว่าเดิมนะ สูงกว่าเดิม สูงกว่าตัวตัว Gen สาม นะครับ เลือกเป็นหนึ่งเทเลยนะสำหรับสเปคนี้ อ่ะ WD Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วอาจารย์หกโมงเหรอ
หกโมง
อืม เวลากำลังดีว่ะ อ่ะ ฟึบฟึบฟึบ ตัวนี้ การ์ดจอก็อย่างที่บอกนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti โอ ซี แปด กิก นะครับ สองพัน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย Power ซี วี เจ็ดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ ซี วี เจ็ดห้าศูนย์ อยู่นี่ อ่ะ ปึ๊บ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์บอลนะครับสำหรับ power ยังไม่รวมเคสเช่นเดิมนะครับ ห้าพันหก เอ็กซ์ นะ แม่เราขายชุดน้ำ Liquid Cooling บ่อยมากเลย แต่เรายังไม่ได้จัดสเปคที่เป็น Liquid Cooling เลย จาน เรางบไปทุ่มกับ ชุดน้ำปิดแล้วกันสักตัวหนึ่ง <laughs> เอางี้เลยนะ เอา เอ็น แซด ที รุ่นใหม่ผมหน่อยงั้น ขอเป็น เอ็กซ์ ห้าสาม RGB ไป อ่ะ นนๆดูดูดูแชทหน่อยเดี๋ยวเอดูที่ลงราคาไว้เท่าไหร่วะลืม ตัวนี้ RGB อ่ะ อ่ะ ขออนุญาตนะครับ วางตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ขอใส่ Liquid Cooling ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ CPU ห้าหก เอ็กซ์ นะ ต้องบอกว่าก็เป็น CPU ที่ หกแปดเก้าศูนย์ นะ โอเค เป็น CPU เป็น CPU เป็น CPU ที่ <laughs> เป็น CPU ที่ความร้อนค่อนข้างมีนะ
ทันแล้วลิ้นพันแล้ว
ถ้าเล่นแบบหนักๆ หรือ full load นะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอใส่ Liquid Cooling สักตัวแล้วกันนะ ในงบนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอใส่เป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เลยนะ เป็นตัวใหม่แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นแนะนำ สินค้าใหม่ของ เอ็น แซด แล้วกันนะครับ ปกติเราจะเห็นรุ่นที่เป็น Kraken เนี่ย มันจะมี เอ็กซ์ หกสาม เอ็กซ์ ห้าสาม เอ็กซ์ เจ็ดสาม นะครับ ซึ่งตรงปั๊มเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ RGB ที่เป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นะ แต่พัดลมเนี่ยเป็นพัดลมดำๆทั่วไปนะครับ ก็ เอ็น แซด ออก product ใหม่มานะ ต่อท้ายด้วย RGB นะครับ ก็คือเนี่ยครับ เป็นพัดลมนะครับ ที่มีไฟ RGB มาให้เลยนะคราวนี้ ถามว่าถูกแพงอะไรยังไงนะ ถ้าเดิมๆของ เอ็กซ์ ห้าสาม เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่เพิ่มพัดลมมาเนี่ยราคาอยู่ที่ หกพันเก้า หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ เพิ่มไม่ถึง สองพัน กับพัดลม สอง ตัวของ เอ็น แซด ที่มีไฟเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ เพราะสมัยก่อน เวลาลูกค้าต้องการพัดลม RGB เนี่ยต้องซื้อพัดลมแยกออกไปนะ ซึ่งราคาสูงกว่านี้นะครับผม เพราะต้องใช้ตัวคุมด้วย นะ ต้องใช้เป็นพัดลมที่เป็นเอ่อ รุ่นที่มี เอ่อไฟเอ่อรุ่นที่มีตัว setting เนี่ยตัวตัวตัวคุมไฟมาอีกทีหนึ่งนะ ราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะ ซึ่งมันสูงกว่า สองพัน อยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้ก็ได้พัดลมมาเลยนะครับ ในราคาแค่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะเดี๋ยวผมจะรวมเป็นสเปคนี้ดูนะครับ <coughs> Liquid Cooling เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken เอ็กซ์ ห้าสาม RGB เอ็กซ์ ห้าสาม รุ่นนี้จะเป็น สองร้อยสี่สิบ มิลนะสำหรับหม้อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ใส่เคสได้ค่อนข้างง่ายนะ ไม่ไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะครับผมสำหรับการเลือกเคส อ่ะ ขอบวกรวมสเปคนิดนึงละกันนะ CPU ห้าพันหก เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมนบอร์ดนะครับ บอร์ดกลางๆ บี ห้าศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท RAM นะครับผม PNY XLR นะครับ สี่พันเก้าสิบ สิบหก จิก bus สามพันหกร้อย เอ่อ SSD นะครับหนึ่งเทเลยนะ Gen สี่ นะครับผมใส่ในบอร์ดได้เลยนะครับความเร็วพุทปาร์ตหนึ่งเทนะ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท การ์ดจอ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย เอ่อ power supply Corsair Bronze นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ปั๊บเอ่อ liquid cooling หนึ่งตัวนะครับผมระบายความร้อน หกแปดเก้า รวม หกหมื่น ต้นเช่นกันนะสำหรับสเปค CPU แดงนะครับ CPU แดงแล้วก็เอ่อการ์ดจอเป็นเขียว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ CPU เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ รวมอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ